ค่อยบ่ใส่มะเผ็ด ก็บ่ใส่ปลาแดกให้ล่ะเราบ่มักกินปลาแดกกับมะเผ็ด แล้วนี่ค่อยใส่เพิ่นบ่กินปลาแดกกับมะเผ็ด มะเผ็ดในหัวว่าเรากินบ่ได้เนาะปลาแดกคันเราโอเคเราค่อยยังให้เรากินมามากินน้ำค่อยพี่น้อง ปลาแดกได้ใส่มะเผ็ดเลยเนาะ น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่ก็คนคือกันแหละนี่แต่ฮัก แยงมะเผ็ด กับปลาแดกค่อยใส่มะเผ็ด มามากินนำกันพี่น้อง มามา ห้องงามกะหายเนาะ นึ่งข้าวเหนียวมามาพี่น้องเอ้ยมาด้านนอก มีมักทั่ว มาเด้อกินน้ำค่อยเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดห้าก็เลียวพี่น้อง นึ่งห้าก็เลียวกำลังห้องบานพี่น้อง มักทั่วส่วนล่างบานเนี่ย มามากินน้ำค่อยพี่น้องบ๊ายบาย โอนหอนมาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มามามากินหมกหน่อไม้สดน้ำค่อยเด้อพี่น้อง ข้างนอกส่วนล่างค่อยมาเลยนะ มันพวกค่อยเป็นบะทำมะเผ็ดค่อยไปใส่มะเผ็ดแล้วเป็นเนาะมะเผ็ด กันน่าแซ่บไปพอเนาะ โอนหอนมาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มามามากินหมกหน่อไม้สดน้ำค่อยเด้อพี่น้อง ข้างนอกส่วนล่างบ๊ายบาย จะนางกระจังแม่นมันคุ้นดีเนาะ นี่ก็เป็นของค่อย นี่เป็นพวกของพวกค่อย ภาษามักเผ็ด ของ ค่อยเห็ดหมกหน่อไม้สดพี่น้องมาเด้อกินน้ำค่อยพี่น้องมาเด้อ น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่ เด้อมาเด้อ โอเคผู้ได้อีมาแล้วแท็กมาบอกเด้อค่อยกิท่าเด้อถ้ากินพร้อมกันเนาะ โอเคโอเคเอาขอบใจหลายๆเด้อบานพี่น้อง มักทั่วส่วนล่างบานเนี่ย มามากินน้ำค่อยพี่น้อง มากินน้ำกัน ห้องพวกค่อยพี่น้องมาแล้ว แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หืม บ๊ายบาย ค่อยสมักเพชร มามากินน้ำกันพี่น้อง มามา เด้อมาเด้อ โอเคผู้ได้อีมาแล้วแท็กมาบอกเด้อค่อยกิท่าเด้อถ้ากินพร้อมกันเนาะ โอเคโอเคเอาขอบใจหลายๆเด้อค่อยมาเลยนะ มันพวกค่อยเป็นบะทำมะเผ็ดค่อยไปใส่มะเผ็ดแล้วเป็นเนาะมะเผ็ด กันน่าแซ่บไปพอเนาะ เขากระห้ามนึงมามาบอกกันยังฮอนอยู่เนาะฮ้อนไง ยังฮอนอยู่แล้วเนาะ เพิ่นบ่กินปลาแดกกับมักเผ็ด มักเผ็ดในหัวว่าเรากินบ่ได้เนาะปลาแดกคันเราโอเคเราค่อยยังให้เรากินมามากินน้ำค่อยพี่น้อง ผักนอกกลับกันนะแซ่บบอกพี่น้อง งามแฮงงามอ่ะเนาะ ผู้ใดอยากได้ซุป มาเอาไปซุปเด้อผู้ใดอยากได้เด้อเนี่ยผักนอกเด้อมาเด้อ โอเคผู้ใดอีมาแล้วแท็กมาบอกเด้อค่อยกินท่าเด้อถ้ากินพร้อมกันเนาะ โอเคโอเคเอาขอบใจหลายๆเด้อกินข้าวสวยนะโมค่อยเด้อ อ้อหน่อไม้สดน้ำบานพี่น้อง มักทั่วส่วนลังบานเนี่ย มามากินน้ำค่อยพี่น้องค่อยบ่ใส่มักเผ็ด ก็บ่ใส่ปลาแดกให้ล่ะเราบ่มักกินปลาแดกกับมักเผ็ด แล้วนี่ค่อยใส่ แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หืม ผักนอกกลับกันนะแซ่บบอกพี่น้อง งามแฮงงามอ่ะเนาะ ผู้ใดอยากได้ซุป มาเอาไปซุปเด้อผู้ใดอยากได้เด้อเนี่ยผักนอกจะนางกระจังแม่นมันคุ้นดีเนาะ นี่ก็แม่นของค่อย นี่แม่นพวกของพวกค่อย บ่สามักเผ็ด มามา ค่อยเห็ดหมกหน่อไม้สดพี่น้องมาเด้อกินน้ำค่อยพี่น้องมาเด้อ น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่ เขากะห้ามนึงมามาบอกกันยังฮอนอยู่เนาะฮ้อนเนี่ย ยังฮอนอยู่นั่นเนาะ มันไข่มาเลยนะ มันพวกค่อยเป็นบ่ทำมักเผ็ดค่อยไปใส่มักเผ็ดนะเพิ่นเนาะมักเผ็ด กันน่าแซ่บไปพอเนาะ บานพี่น้อง มักทั่วส่วนลังบานเนี่ย มามากินน้ำค่อยพี่น้อง สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวสวยน้ำค่อยเด้อพี่น้องเด้อนะ ค่อยเฮ็ดอานา มามา แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หืม มามา กินข้าวสวยนะโมค่อยเด้อ อ้อหน่อไม้สดน้ำค่อยบ่ใส่มักเผ็ด ก็บ่ใส่ปลาแดกให้ล่ะเราบ่มักกินปลาแดกกับมักเผ็ด แล้วนี่ค่อยซับยานางกระจังแม่นมันคุ้นดีเนาะ นี่ก็แม่นของค่อย นี่แม่นพวกของพวกค่อย บ่สามักเผ็ด ของเพิ่นบ่กินปลาแดกกับมักเผ็ด มักเผ็ดในหัวว่าเรากินบ่ได้เนาะปลาแดกคันเราโอเคเราค่อยยังให้เรากินมามากินน้ำค่อยพี่น้อง มากินน้ำกัน ของพวกค่อยพี่น้องมา เขากะห้ามนึงมามาบอกกันยังฮอนอยู่เนาะฮ้อนไง ยังฮอนอยู่แล้วเนี่ย เขากะห้ามนึงมามาบอกกันยังฮอนอยู่เนาะฮ้อนไง ยังฮอนอยู่แล้วเนี่ย สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวสวยน้ำค่อยเด้อพี่น้องเด้อนะ ค่อยเฮ็ดอานา สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวสวยน้ำค่อยเด้อพี่น้องเด้อนะ ค่อยเฮ็ดอานา ค่อยเฮ็ดหมกหน่อไม้สดพี่น้องมาเด้อกินน้ำค่อยพี่น้องมาเด้อ น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่ นอก มีมักทั่ว มาเด้อกินน้ำค่อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดห้าก็แล้วพี่น้อง นึ่งห้าก็แล้วกำลังห้องบานพี่น้อง มักทั่วส่วนล่างบานเนี่ย มามากินน้ำค่อยพี่น้องปลาแดกเลยใส่มักเผ็ดเลยเนาะ น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่ก็คนคือกันแหละนี่แต่ฮัก แยงมักเผ็ด กับปลาแดกนอก มีมักทั่ว มาเด้อกินน้ำค่อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดห้าก็แล้วพี่น้อง นึ่งห้าก็แล้วกำลังฮกบ๊ายบาย มามา แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผักนอกกลับกันนะแซ่บบอกพี่น้อง งามแพงงามอ่ะเนาะ ผู้ใดอยากได้ซุป มาไปซุปเด้อผู้ใดอยากได้เด้อเนี่ยผักนอกบ๊ายบาย งามกะหายเนาะ นึ่งข้าวเหนียวมามาพี่น้องเอ้ยมันได้บ่ใส่มักเผ็ด ก็บ่ใส่ปลาแดกให้ล่ะเราบ่มักกินปลาแดกกับมักเผ็ด แล้วนี่ค่อยใส่ มามา ฮ้อนฮ้อนมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มามามากินหมกหน่อไม้สดน้ำค่อยเด้อพี่น้อง ผักนอกส่วนล่างค่อยสามักเผ็ด มามากินนำกันพี่น้อง มามา อืมแซ่บแซ่บ มาเดี๋ยวมาแล้วกินน้ำข้าวเป็นนองเด้อ อืมแซ่บแซ่บ มาเดี๋ยวมาแล้วกินน้ำข้าวเป็นนองเด้อ กินข้าวสวยนะโมค่อยเด้อ ออกหน่อไม้สดน้ำกินข้าวสวยนะโมค่อยเด้อ ออกหน่อไม้สดน้ำงามกระหายเนาะ นึ่งข้าวเหนียวมามาพี่น้องเอ้ยมันจะแดกได้ซ้ำเผ็ดเลยเนาะ น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่ก็คนคือกันแหละนี่แต่ฮัก แยงมะเผ็ด กับปลาแดก